สวัสดีครับ ผมกฤษณะสอทรัพย์ไพศาลหรือว่าในนามร้านKIT RACINGนะครับผม ร้านตั้งอยู่ที่แถวมหาลัยม.รังสิตซอยเอกอุดร2ครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ทำจุดยึดถัง NOS 3 ใบนะครับผม วัสดุที่ใช้ก็เป็นสแตนเลสไดสีไทเทเนียมนะครับผม รถที่นำมาเป็นรถต้นแบบก็เป็น All New 1.9 ปี 17 นะครับผม แปลงหน้าแปลงท้ายเป็น 2020 นะครับผม เรามาเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็คือต้องถอดน็อตท้ายกระบะออกก่อนนะครับผม แล้วก็ใส่หัวจอยลงไปนะครับ หัวจอยนี้จะยึดที่รูเดิมโดยไม่ต้องเจาะรถนะครับผม พอใส่ก้ามปูไปแล้วนะครับผม แล้วก็ใส่บูทนะครับ เพื่อจะวัดระยะของตัวรถนะครับ แล้วก็สร้างงานขึ้นมานะครับ ก็เราจะตัดเส้นตรงก่อนนะครับผม เพื่อจะสร้างเส้นข้างบนนะครับผม สีสองฝั่งมันต้องเท่ากันครับ เราต้องวัดกึ่งกลางก่อนนะครับ หลังจากที่ได้เส้นตรงแล้วนะผม เราก็จะสร้างข้างบนนะครับ ให้รับกับรอยหยักของเพจนะครับผม เราก็จะตัดบักองศานะครับผม เพื่อจะให้เข้ารับกับเพจนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับผม เราก็จะบั้งเป็นข้องอนะครับ เพื่อจะให้รับกับคำสีด้านล่างนะครับผม บั้ง 5 องศา 3 บั้งนะครับ การเชื่อมนะครับ เราจะหมุนเข้าตัวเสมอครับ เป็นแนวเดียวกันทุกแผลนะครับ พอเราได้เพจและก้านมาแล้ว ตอนนี้ผมจะนำมาติดตั้งก่อนเลย ขั้นตอนต่อไปก็มีบูทนะครับ บูทสแตนเลสนะครับ สวมเข้าไปที่แป๊บนะครับผม แล้วก็เชื่อมรอบเลยครับ โดยมันจะมีบ่ารับพอดีกันอยู่นะครับ ในบูทเนี่ยมันจะเป็นเกลียวนะครับผม สามารถที่จะขยับได้ครับผม เราก็จะหมุนหัวจอยเข้าไปในบูทก่อนนะครับ แล้วก็นำไปเสียบกับก้ามปูที่รถนะครับ
เราขีดเส้นกึ่งกลางมาแล้ว แล้วก็ขีดเส้นกึ่งกลาง
ตอนนี้ผมจะแต้มเพจเพื่อให้มันพออยู่ ต่อมาครับเราก็จะมาสร้างค้ำซีที่พื้นกระบะนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวที่โชว์แบรนด์ของเราด้วยแล้วเป็นตัวรับน้ำหนักถังด้านบนด้วย ในการที่เชื่อมบ้องกลางใหญ่เราจะใช้สแตนเลส2เส้นนะครับเพื่อมาทำเป็นรางเพื่อมาให้มันไม่บิดเบี้ยวนะครับผม ทุกอย่างต้องสร้างตัว balance สีจากกึ่งกลางเสมอ การเชื่อมกันระหว่างเลส2ตัวเนี่ยเราต้องทำการบากนะครับผม โดยที่เรามีจิ๊กเพื่อจะวัดองศาว่าเราจะให้เอียงเท่าไหร่ เราบากไปวัดไปครับ พอเสร็จขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะเอาออกมานะครับเชื่อมให้รอบเลยนะครับผม คราวนี้ผมจะมาติดตั้งเพจชิ้นล่างนะครับเป็นเพจสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมก็เป็นการแต้มเพื่อให้พออยู่ก่อนนะครับผม คราวนี้เราจะมาสร้างนะครับเส้นล่างนะครับเพื่อจะมารับเพจนะครับซึ่งเส้นนี้นะครับผมมันจะซับซ้อนกว่าเส้นบนหน่อยเพราะมันจะมีโค้ง2โค้งนะครับเป็นตัว S นะครับก็เลยต้องใช้บั้งองศานะครับทั้งหมด12บั้งนะครับผม
สามบ้างอ่ะ 2-3 มิลครับ
เวลาประกอบเราก็จะประกอบบนโต๊ะนะครับใช้มือกดนะครับเพื่อไม่ให้มันกระเดิดนะครับผมและหน้าของโต๊ะเป็นตัวกำหนดนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับผมเราก็จะเอาออกมาเชื่อมข้างนอกนะครับเชื่อมให้รอบเลยนะครับผม
น้องใช้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช้งัดลงแล้วดึงขึ้น
อ๋อ
เอาอันนี้ออกไปหน่อย
เอายัง
เอาอันนี้ก่อน
ต่อมาครับผมจะติดตั้งตัวรับถังซ้ายและขวาก่อน ถัง1ใบเนี่ยต้องมีขารับ2เส้นฉะนั้นมันมี2ถังต้องทำ4เส้น4ขาเนี้ยจะขนานกันหมด ตอนนี้ท่อเลส2เส้นนะครับผมที่จะเชื่อมเข้าหากันมันเป็นการเชื่อมแบบตั้งฉากบากตรง ข้อบ้างอ่ะผมเลือกใช้สีทองเพื่อให้ชิ้นงานมันดูสว่างขึ้น ข้างบน3บ้างข้างล่าง2บ้างครับ เราจะประกอบชิ้นงานจากภายนอกให้เสร็จก่อนชิ้นงานที่ได้เนี่ยครับมันจะเป็นค้ำเส้นตรงงอหัวและท้ายนะครับ ตอนที่เราทำการวัดนะครับเราเจตนาที่จะให้หัวโค้งด้านบนมันสูงเลยค้ำขึ้นมานิดๆเพื่อความสวยงามนะครับ
ดูดไง
คือการติดตั้งตรงนี้สำคัญมากนะครับช่างต้องชำนาญจริงๆนะครับผมเพราะมันเป็นการที่เอาโค้ง2โค้งเข้าหากันและมีเส้นตรงตรงกลางนะครับ พอเราได้แขนมา4แขนเนี่ยตอนเราติดตั้งนะครับเราต้องติดตั้งคู่นอกก่อนนะครับเราค่อยตามมาคู่ในครับ เมื่อเราแต้มท่อ4ท่อได้ระยะเท่ากันแล้ว ทีนี้เราจะถอดขาทั้งหมดออกมา เพื่อทำการเชื่อมเต็มแบบแน่นหนาในทุกแผลทุกขอบเลย พอติดตั้งค้ำเสร็จนะครับผม เราก็จะเชื่อมเพจให้ติดกับค้ำนะครับผม เราก็เดินเส้นเต็มเลยนะครับผม
ไม่โดนเลย ชัวร์
สุดท้ายในงานด้านนอก
ต้อง
เสร็จหมดแล้ว
บนรถ
หยุดครับผม
ได้พี่
คราวนี้เราจะมาสร้างขารับถังกลางนะครับผม จุดนี้จะยากกว่าจุดอื่นนะครับ เพราะมันมีการโค้ง2ทิศทางเกิดขึ้นนะครับ ก็คือจุดบนกับจุดล่างเนี่ยมันไม่ตรงกันครับ มันเอียง คือโค้งบนและล่างเนี่ยเราไปทำจากข้างนอกมาก่อน เราจะประกอบที่โต๊ะเลยนะครับ เป็นการกดใช้ระนาบของโต๊ะบังคับให้ข้อมันตรง
ก็จะมีปัญหา
คราวนี้เราจะมาทาบหากันตอนที่ติดตั้งในตัวรถนะครับ ก่อนที่เราจะแต้มเข้าหากันเนี่ย เราต้องวัดและเล็ง พอเราได้องศาที่เราต้องการแล้วเรามั่นใจแล้วเนี่ย เราจะใช้เมจิกอะขีดพาดรอยแผลไว้ เพื่อจะใช้เส้นนี้เป็นตัววัดมันจะได้ตรงเลย โดยที่ข้อบ้างตัวบนเนี่ยเราต้องใช้ถึง8ชิ้น ส่วนข้อล่างเนี่ยข้อตรงเนี่ยเราใช้ถึง4ชิ้นครับ ตอนที่เราตัดท่อกลางเนี่ยเราต้องวัดระยะให้เผื่อนิดๆนะครับ เพราะทุกครั้งที่เราเชื่อมเนี่ยมันร้อนๆเนี่ยเลสมันจะหดตัวมันจะดึงเข้าหากันครับ ซึ่งในวันนี้ช่างก็วัดมาได้พอดีมากๆนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นการโค้ง2ทิศทาง เวลาเราแต้มโค้งเพื่อหาข้อตรงเนี่ยเราจะต้องติดตั้งที่ตัวรถ คือเป็นการจับระดับเราต้องเป๊ะมากๆโดยที่เราจะทำเนี่ยเราทำฝั่งซ้ายก่อน
ขึ้นนิดนึง เออได้อย่างเงี้ยได้อยู่
เราก็มาทำฝั่งขวาในแบบเดียวกัน แต่ทิศทางตรงกันข้ามกัน พอทำเสร็จแล้วอ่ะไอ้สองแขนเนี่ยมันต้องมา balance กันพอดี ซึ่งช่างต้องมีประสบการณ์มากๆครับ
ได้
<laughs> เมื่อเราวัดระยะได้แล้ว เราก็ต้องถอดออกมาเหมือนกันนะครับ เพื่อมาทำการเชื่อมรอบนะครับ แล้วค่อยนำกลับไปติดตั้งใหม่ที่จุดเดิม
เออทำกันได้เลยเออได้แล้วพี่
คราวนี้เราก็จะมาทำชุดยึดขานะครับผม ซึ่งเราจะใช้บ้องกลางใหญ่ของเรานะครับ ขาหนึ่งขาเนี่ยมันจะมีอยู่3ชิ้นครับ ซึ่งรอยบากของ2ฝั่งเนี่ยมันจะเป็นการบากตรงนะครับ โดยที่1ถังเราใช้2ชิ้นนะครับ
ปล่อยไปเลย ผมว่า
คราวนี้มาที่แขนข้างของงานบ้างครับ เราจะทำแขนขึ้นมา2ฝั่งนะครับผม เพื่อให้เป็นการโอบนะครับ โดยที่มันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับผม ตัวบากนะครับที่เลส2เส้นมาเจอกัน มันเป็นองศาที่แหลมมากนะครับผม มันจะเป็นการบากเอียงนะครับ ต้องมีจิ๊กเสมอนะครับ เพื่อคอยเปรียบเทียบองศาแต่ละองศาครับ แล้วก็ตามด้วยข้อบั้งนะครับ เพื่อจะให้รับเป็นปีกนะครับ ทั้งหมด3บั้งนะครับผม โดยที่โค้งบนและโค้งล่างเนี่ยเท่ากันนะครับ โดยตอนที่เราตั้งเนี่ยเราจะไม่ได้ตั้งตรงนะครับผม มันจะเป็นการเอียงนะครับ เพื่อโอบรับนะครับผม คราวนี้ผมขอข้ามมาที่ขาล็อกถังนิดนึงนะครับ ซึ่งงานนี้เป็นงานเหล็ก เรามีเครื่องตัดพลาสมาที่เป็นของเราเองนะครับผม คราวนี้ชิ้นต่อไปที่ผมจะทำนะครับ คือหูยึดรับขาถัง NOS ครับผม1ถังใช้4ตัวนะครับผม เลยเราต้องทำทั้งหมด12ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับผม ที่เรามีการตัดขึ้นรูปไปแล้วครับ ตอนติดตั้งเนี่ยเราต้องใช้ขาเนี่ยมาเป็นตัววัดระยะนะครับผม
ปล่อย ปล่อย
เมื่อเราติดตั้งหูยึดเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับผมเราจะถอดออกมาเชื่อมข้างนอกนะครับ เชื่อมรอบทุกแผลทุกขอบเลยนะครับ เมื่อเชื่อมเสร็จหมดทุกจุดแล้วนะครับผมเราก็จะยกทั้งชุดเนี่ยกลับไปติดตั้งที่เดิมนะครับผมแล้วประกอบตูดรับถังขึ้นมาเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับซึ่งต้องทำถึง3ชิ้นเลย เท่านี้นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นขบวนการ วันนี้ก็ขอบคุณเลนโซ่นะครับผมที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์ในการแต่งรถนะครับผมแล้วก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตามแบรนด์KitRacingด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ